สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาที่เคารพครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านมาที่เมืองบาดาลครับ พาพี่น้องมาชมพิธีรักษา โรครักษาภัย108ครับผม ถือว่าโอกาสดีครับ จะได้ชมน้ำกันเนาะพี่น้องเรียนเชิญทุกท่านครับ
สันปตินิมิตังวังเตติมิอิสาตินามาปะทะวังวาจมัจสุอุจทังวลัง เตสานิมนมาเตสานิมนมาเตสานิมนมาพุทธนิมนต์ธรรมนิมนต์สังฆนิมนต์ ขอนิมนต์หลวงปู่เฒ่าหลวงปู่พิบูล ขอนิมนต์หลวงปู่ใหญ่หลวงปู่ศรีสุโธธนาคหลวงปู่ในสายยานพระยานาคานาคราชทุกองค์ หลวงปู่ฤาษีทั้ง108องค์หลวงปู่ฤาษีเหล็กไหลฤาษีตาไฟฤาษีตาโทฤาษีตามัวฤาษีสมร <coughs> ปู่ฤาษีสำลีปู่ฤาษีนาลอดปู่ฤาษีอดปอดปู่ฤาษีสารมอนปู่ฤาษีพานขาวปู่ฤาษีนาโคปู่ฤาษีนาคา ปู่ฤาษีเปิดสมบัติ ปู่ฤาษีทั้ง108องค์ที่ไม่ได้กล่าวนามถึง หลวงปู่คุณถึงหลวงปู่คุณเทืองหลวงปู่เราหลวงปู่จันทร์หลวงปู่โชติหลวงปู่พเนียง คุณพ่อคุณแม่ครูบาอาจารย์ พุทโธบังเกิดธัมโมบังเกิดสังโฆบังเกิด พุทโธเป็นจริงธัมโมเป็นจริงสังโฆเป็นจริง นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ภาริตวานเมตังสาเมตาภะทัน ตา อาวิกิตากิตาปริตังภานัน ตุ สาเคกามิจะรูเปคิริสิขรตเตจันตาลิเค วิมาเน ทีเปลัติจะคามิตรุวนาคานีเคหาวัตุมิเคเต ภุมมาจายันตุเทวาสลทาลวิสเมยขคันทัปนา คา ติทันตาสันติเกยังมุนิวรวจนังสาธโวเมสุนัน ตุ ธัมมสาวนกโล ยัมปทัน ตา ธัมมัสสวนกโล อายัมภทันตา ธัมมัสสวนกโล อายัมภทันตา อิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธ
วิชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทู อนุตตโรปุริสธัมมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวาติ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโมสันทิฏฐิโก อักาลิโกเอหิปัสสิโก โอปะนะยิโกปัจจตังเวทิตัพโพวิญญูหิติ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ
ปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ
สาเมจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยะทิทังจัตตาริปุริสยุคานิอัตถปุริสปุคลา เอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆ อาหุเนยโยปาหุเนยโยทักขิเนยโยอัญชลีกรณิโย อนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสาติ
สัมพุทเท
สัมพุทเทอัตวีสัญจทวัตสัญจสหัสเก ปัญจสตสหัสสานินมามิสิรสาหังเตสังธัมมัญจะสังฆัญจะอาทะเรนมามิหัง นมัสการานุภาเวนะหันตวาสัพเพอุปัทเว อาเนกาอันตรายาปิวินัสสันตุอาเสสโตสัมพุทเทปัญจปัญญาสัญจะจตุวีสติสหัสเก ทะสะสตสหัสสานินมามิสิรสาอหังเตสังธัมมัญจะสังฆัญจะอาทะเรนมามิหัง นมัสการานุภาเวนะหันตวาสัพเพอุปัทเว อาเนกาอันตรายาปิวินัสสันตุอาเสสโตสัมพุทเทนะวุตรัสเตอัฏฐจัตตาลีสสหัสเก วิสติสตสหัสสานินมามิสิรสาอหังเตสังธัมมัญจะสังฆัญจะอาทะเรนะมามิหังนมัสการานุภาเวนะหันตวาสัพเพอุปัทเว อาเนกาอันตรายาปิวินัสสันตุอาเส สะโต Namo arahato sammāsambuddhassa mahesino. Namo uttamadhammassa svākkhātasseva tenidha. Namo mahāsaṅghassāpi visuddhasīladiṭṭhino. Namo omātyāraddhanattayassa sādhukaṃ. Namo omakātītassa tassa vatthuttayassapi. Namokārappabhāvena vigacchantu upaddavā. Namokārānubhāvena suvatthi hotu sabbadā. Namokārassa tejena vidhimhi homi tejavā. Ti vā kha bhaddho buddhaṃ sānumavadetha saddhirasāmasamsari pulo. Tanu adhu vikalo to kha suno pañcam na rajajā. Viddho bhussam sammhaṃ la avākhabhaso pīti i. Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ buddhānubhāvena vināsamentu. Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ dhammānubhāvena vināsamentu. Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ saṅghānubhāvena vināsamentu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni bhummāni vā yāni va antalikkhe tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ buddhaṃ namassāma suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni bhummāni vā yāni va antalikkhe tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ dhammaṃ namassāma suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni bhummāni vā yāni va antalikkhe tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ saṅghaṃ namassāma suvatthi hotu. Khīṇaṃ purāṇaṃ navaṃ natthi sambhavaṃ virattacittāyatike bhavasmiṃ te khīṇabījā aviruḷhichandā nibbanti dhīrā yathāyampadīpo idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Namo me sabbadevānaṃ sabbagarahañca devānaṃ suriyañca pabbusati brahmo ca devānaṃ
buddho lābhaṃ bhavissati
jīvo sukro ca mahālābhaṃ soro rāhu ketu ca mahālābhaṃ
sabbabhayaṃ vinassanti sabbadukkhaṃ vinassanti sabbarogaṃ vinassanti lakkhaṇāhaṃ vandāmi
sabbadā. Sabbe devā maṃ
pālayantu sabbadā. Etena maṅgalatejena sadā sotthī bhavantu me.
Jayanto
to yañjai jayanti pariyañjai jayanto to yañjai jayanti riritittaṃ jaya yañña jai to ti yanti jai mayo yañjai ti ye te ti jayo jayaṃ yanto jai masā ahaṅkā paccānutaṃ ti itthi itthiri upaṃ ti eyaṃ nu satikāya umahaṃ ya pāpadiṇṇo upevo na hākāma nu taṃ ahaṃ mama sāya sāya nu kā ahaṃ ti
nidhitaṃ
bhojanaṃ ahoto vadato doso mono ukoya va na saka a a ra ha ma na pa sa yu ka sapañño hotu. Maṅgalāni ti paccavo āva kāva nu ha ka va na va ākasā ra tha manasakā so surañño vasako asaṅgaho rūpakho sahatthate to yo bindhacakkhu susoyitaṃ bhayiya itaṃ saṅghaṃ apemi supinno bhante sagge kāme ca rūpe cantalikkhe sugate sugataṃ te ti sapañño suko hotu uggatena taṃ upalana aṃ ca taṃ cuti ahaṃ pañño yuti.
Buddhagaravatā,
dhammagaravatā, saṅghagaravatā, sikkhāgaravatā, samādhigaravatā, appamādagaravatā, paṭisandhāgaravatā, so vaccasattā ahaṃ vandā mi sabbadā. Eti garavataṃ sutaṃ mayhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Vāyaṃ garavataṃ suhaṃ brahmā yo ti ho ahaṃ pā saṅghāgaravapītitaṃ.
พระอริยสงฆ์เจ้าทุกองค์ หลวงปู่เฒ่า หลวงปู่พิบูล หลวงปู่ใหญ่ หลวงปู่ศรีสุโธทนะ หลวงปู่ในสายันพญานาคานาคราช หลวงปู่ฤาษีทองวัดประดง หลวงปู่หลวงถึง หลวงปู่บุญเทียม หลวงปู่จันทร์ หลวงปู่กระทิงกระดิ่งทอง ขอนิมนต์ทุกพระองค์วันนี้ มาสวดอัดสวดยัดพริกเกลือ เกลือปลาร้าปั้นข้าวจี่ <coughs> ตำพริก 108 ให้มีฤทธิ์มีเดชมีบารมี จงบังเกิดทรัพย์สมบัติ จงบังเกิดสิ่งที่ต้องการในวันนี้ด้วยเทอญ Cuciro senā cuttaṃ pubbabhaṃ nahaṃ pato imaṃ kho nitikāya puriyaṃ sudinne mayeti jaite tiyaṃ ma aṃ u appassāto na jayo jaya jaya pajayto tiyanti yañjai paripati jayo. A ā i ī u e o ka kha gha gha ṅ ca cha jha ja ya ta tha da dha na ta tha dha na pa pha pha bha ma ya ra la va sa ha ra aṃ. Akkhārāni nisīdati athe tathā loke athātabbaṃ patayi āgato nāgato buddho asoko nānupaddavo Vijjācaraṇasampanno aso vijjāvakāsayi iddhimano ca sambuddho isātho paduttamo imaṃ gāthaṃ chetvā ito parinibbānato iriyāpadesi sampanno visāpo nakkhatto ca iddhimato narasampanno uttamo hoti uvajjitvā pakkato dhajo urato siriyo tathā uggato rakkhaṃ tathā uggato moha iti ca umo te buddhahato etha sāsane nisīditvā eko kokkha vināsati etadhaṃ dhammaṃ paññe ohoyadhayasaṃ olokottadhammaṃ uttamaṃ ohayakavasaṃ saraṃ uttarato tathāgato kātasuññaṃ vajantu yo kake simaṃ bhavikaṃ kakaṃ karoti sati kāye site sanāti dharo khattiyo varuttamo khattiyamanaṃ varaṃ gāmanamanaṃ kānaṃ to hoteti khamato sāri jalaṃ kharato nikkhāmitvā khatetvā kakato sahaṃ khateti aparaṃ sakkā khayyathāti bhavate to. Gānāti sabbasāre gānāti setukkena tate ca setvā cattāri ariyasaccaṃ dassanaṃ parisānaṃ sametvā pāpake māre sabbadhaṃ siyo sassā sarayā lokadhātu jayo jarā jaratukkasā ca jarādeve uttarati jarā ca sāsane sasu upalācite sabbetvā sabbakisesane uttamo varo sanato samādhijā yāyā sabbadhammañca yamalokaṃ pākāsayānena mattaṃ gatvā yāyā dhammaṃ vijānato tariti gacchanti nibbānaṃ tumeti mabhāsane tatāti dukkhā tataṃ virocate tathā tu bhavane kavedantikāti aṭṭhātane sabbepi panaṃ dhammavaraṃ vithuvi nāgako bhagavato nāso nāgato dibāyato nāgato tāthāvena saññāto bhave bhave dāti cātu dhammaye datāya patāsati sabbasaṃsāre datāti ca tassa ve <coughs> menataṃ mānasānaye namati sabbadukkhāto namati attano massena mā pāyavo dukkhālā tāvato sabbasaṃsāre tarayato taro bhave tarayā upato vaso tavāyato asesato dāti nikāti nibbānaṃ tito vesayā tejasā dhammatthanakkhaṇaṃ akāsare dadāti pāramakaṃ gagane mokkhapadaṃ. Dhammena dosaṃ jānāti. Dhammeti adhammasīlavane va sammukho dhare yattha yo bhave dharato sabbadhammañca dhare pemana jano na vitti suddhapuggaṃ na rānaṃ na tītā gatā na narakā pakamhi nikkiso ko nupaddavo pacāti gacchati nibbānaṃ tameti mabhāsane <coughs> tatāti dukkhā tatā janaṃ virocate. Pharati sabbadhammañca pamāṇakaṃ pītiroto pasappatāti nibbānaṃ pasāpeti maddhā jano.